นาคทนไว้
เจ็บ
เบงอีกเบงอีก เบงอีกเบงอีก
โอ๊ย
แข็งใจไว้เดี๋ยวลูกก็ออกมาแล้วโอ้ยมดลูกเปิดตั้งเยอะแล้วนะ
โอ๊ยเจ็บ
เบงอีกเบงอีก แข็งใจไว้
โอ๊ย
โสภาโสภาน้ำที่ต้มไว้อะได้หรือยังโอ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
เบง
คนอะไรเรียกอยู่ได้ใจร้อนกับไฟอีก
จะออกแล้ว ใจแข็งไว้
โอ้ย
แล้วเอาน้ำไว้ตรงมุมห้องก่อนเลยแล้วมาไปช่วยของนาคไว้เร็วเข้าเร็วเข้าไปนั่งตรงนู้นเลย เอานาคหนุนตักเธออดทนไว้อดทนไว้เบงเบงเบง
นาคทนไว้นะ เดี๋ยวก็ออกแล้วทนไว้เพื่อน
เบง
เบงเบง
เบงอีก
ทนหน่อย
นาคเบงอีกนาค
จะออกแล้วจะออกแล้วทนหน่อยนะ
เบงอีก เบงอีกเบงอีก
ทนหน่อย
อดทนไว้ เบงอีกเบงอีกทำไมเด็กไม่ออกมาอีกเนี่ย
อดทนหน่อย เดี๋ยวก็ออกแล้ว
น้ำค่ำก็ออกมาตั้งเยอะแล้วนะ
ทนหน่อยนะ
โสภาสงสัยเด็กยังไม่กลับหัว ดูหน้าก่อนนะเดี๋ยวฉันขอจับเด็กก่อน
ได้ทนหน่อยนะนาคทำใจดีๆไว้
หน้าทนหน่อย
ทนนิดเดียว
ลูกจะออกมาแล้วใจแข็งไว้
เดี๋ยวก็ออกแล้ว ทำใจดีๆไว้นะ
ใจแข็งไว้ ไว้อดทนไว้
เดี๋ยวก็ออกแล้วนาคทนหน่อยนะ
ลูกจะออกแล้วอุ้ยอุ้ยหน้ากากเลือดแล้ว
อุ้ยนาคนาคเป็นอะไรนาค นาค
อุ้ยหน้ากากเลือดแล้ว
นาคนาคเป็นอะไรนาคนาค
นาค
นาค นาค
คน เราไม่ไหวแล้ว
นาค
นาค
พี่มาก พี่มาก
นาค
นาค
นาคนาค
นาค นาคเป็นไรนาค
นาคเป็นอะไรนาค
นาค
นาค
พี่มากจ๋า น้องคิดถึงพี่
คิดดีแล้วเหรอลูกพี่ ดีสินายมากมันก็ไม่อยู่นางนาคอะมันก็ตายไปละ ตอนมันแต่งงานอะฉันเห็นสินสอดมันอะทองเต็มเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปเอากัน ได้เลยลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวนายรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอาเอง ได้ครับลูกพี่ อยู่ไหนนะทองคำ มีหรือเปล่า สงสัยจะอยู่ในนี้ เอ๊ะอยู่ไหนนะ สงสัยจะอยู่ใต้เตียง เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีนี่นา ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี พี่มากจ๋า เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย อะไรนะพี่อะไร ช่วยหนูด้วยหนูเกิดลูกไม่ได้ ลูกหนูน่ารักไหมคะ ช่วยด้วยผีหลอกผีนางนั่งหลอกช่วยด้วย เฮ้ยผีหลอกผีนางหลอกช่วยด้วยผีนางนั่งหลอกช่วยด้วยช่วยด้วย เขาว่าพูดอะไร
พี่มากจ๋า น้องคิดถึงพี่